มีความตระหนักว่าชีวิตนี้สามารถพัฒนาได้ ข้าพเจ้าทั้งหลายจึงพยายามอย่างยิ่งในการขวนขวายเพื่อพัฒนาตนเอง และยกระดับตนเองให้สูงขึ้น เหมือนดอกบัวที่เกิดในโคลนตม แต่พยายามถีบตัวให้ขึ้นมาบานสะพรั่งอยู่เหนือน้ำได้ โดยไม่เปื้อนโคลนตม มีแต่ความบริสุทธิ์จึงคู่ควรเป็นดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้า แม้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายก็พยายามพัฒนาตนให้เป็นเช่นนั้น พระอาจารย์และครูอาจารย์ที่เคารพ การพัฒนาตนเองและยกระดับตนเองให้สูงขึ้นนั้น นับเป็นภาระที่หนักยิ่งของชีวิต ลำพังสติปัญญาของพวกข้าพเจ้า ซึ่งมีอยู่ในขณะนี้ย่อมยากเหลือเกินที่จะพัฒนาตนเอง ให้ประสบความสำเร็จระดับสูงได้ จึงอาศัยความเมตตากรุณาจากคณะพระอาจารย์และครูอาจารย์ ช่วยแนะนำพร่ำสอนอีกส่วนหนึ่งด้วย และนับว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากทีเดียว ข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าใจถึงความรักความห่วงใยและความปรารถนาดีของคณะครูอาจารย์ด้วยดีเสมอมา เมื่อท่านมีความประสงค์ที่จะให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เข้าร่วมอบรมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลายยิ่งมีความซาบซึ้งในพระคุณของท่านมากยิ่งขึ้น ท่านเปรียบประดุจบิดามารดาคนที่สองที่มีความหวังดีต่อพวกข้าพเจ้าเสมอมา ด้วยความสำนึกในพระคุณอันยิ่งใหญ่นี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมกายและใจมอบให้แด่พระอาจารย์และครูอาจารย์ เพื่อเป็นศิษย์ที่ดีของท่านทั้งหลาย อันจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญของข้าพเจ้าทั้งหลายสืบไป
ทุกคนสาธุค่ะ ทีนี้